สวัสดีครับทุกท่านครับ ที่นี่คือที่ แปลงบัวสิมโคกหนองนา ของแม่บัวไขบัวสิม บ้านหนองปลามัน ตำบลหนองสังอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ หลังจากทำกิจกรรมล่าเสาธงแล้วเรามา เอามือกันด้วยการทำร่วมพลังกันทำยูเรียน้ำ นะครับ
สับปะรดไม่มี นมเปรี้ยวแทนได้ครับ
ครับอ่ะ ดูคนเจ้าของแปลงนะครับจะพาทำทำยูเรียน้ำ
กากน้ำตาลครับ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนำเสนอด้วย
อุปกรณ์นะครับสับปกติต้องใช้สับปะรดครับ แต่ว่าผมหาซื้อสับปะรดไม่ได้
สับปะรดนะ
ใช้นมเปรี้ยวนะครับ
แทนได้ครับนมเปรี้ยวแทนได้
นมเปรี้ยว
สับปะรดเนี่ยต้องรูปนึงมัน
แทนสับปะรด
มีไร
อ่าสับปะรด อ่า
ขาของแท้เด้
ครับหนึ่งลูกครับ เป็นยังไงซิมแมนบ๊อบ
มันเป็นของแท้บ่ล่ะยามันต้องซิมก่อนเนาะ
เป็นไงของแท้ปะ
<laughs>
ครับเอาเลยครับ
วิธีการอาว่า
ทำไงบ้าง
อันว่าอ้าวเนี่ยของแท้
เอาอันแรกๆใส่น้ำประมาณสิบลิตรครับ
ใส่ใส่ใส่น้ำเท่าไหรครับ อันนี้มันบ่มันยี่สิบลิตรแล้วบ่
เจ็ดถึงเจ็ดถึงสิบ
บ่ถึงหรอก
อ๋ออันนั้น
ไม่ถึงเนี่ย
อ่า
เอาน้ำใส่นี่ครับ
อ่ะน้ำใส่ใน
ใส่
อกในใน
บอ
ในไห
นี่นะ
ต้องใส่ไหเตี่ย
แค่ไห
ไหผีไหผี
ใส่ไหครับ
อย่างอื่นได้ไหม
มักไหอ่าถ้าภาชนะพลาสติกไม่ได้ครับ
บ่ มันจะอย่างอื่นได้บ่
มันเป็นมันเป็นไหงี้ตัว
ขอขออย่างเดียวไม่ใช่ภาภาชนะพลาสติก
โอ้ยนึกว่าไหผีมา
อ๋อ
เพราะมันจะมีเกิดสาร
โอ้โอ้โองก็ได้บ่โองมาก่อน
ครับได้ได้
โอ่งมังกรได้
เขาเห็นปริมาณหลายก็ได้
ดินเผาได้ ครับ
ภาชนะอะไรก็ได้
ครับก็ขอแค่ไม่ใช่พลาสติก
แต่ไม่ใช่พลาสติก อืม
ครับ
เอาละครับ
ปฏิบัติว่าอะไร
ละลายก่อน ครับพลาสติกนี่กากน้ำตาลครับ
มียังไงมียังไง
นี่กากน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลประมาณหนึ่งลิตรครึ่ง
ประมาณติ
ลิตรครึ่งครับ
น้ำสิบลิตร
ประมาณหนึ่งลิตร
ละลายน้ำก่อนครับเอามามามาคนมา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 คนคนครับคนเลยคนเลย
มันขึ้นอะไรอ่ะมามากวนมากวน
ถ้า
ดีนะว่าอื่นคนน่ะ
งาน
ถ้าสับปะรดนี่ต้องบดเป็นบ่
<laughs>
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวอื่นพวกคนเนี่ย
สับปะรดสับเอาครับสับ
สับเอาสับมุนมุน
สับทั้งเปลือกทั้งอะไร
เฮ้ย
มันจะมีกรดอะมิโนเยอะครับ
เขาเอิ้นดอกเรื่องเงินคนละ
อ๋อ
ในสับปะรดครับมันช่วยย่อยสลาย
อืม
กันตัว
อ่ะตัวเนี้ยเป็นอาหารของจุลินทรีย์เพื่อย่อยครับ
เกิดว่าแขวรุดบดความหมายวางไหน
เพื่อจุลินทรีย์เกิดขึ้น
ครับเพื่อให้ย่อยเพื่อย่อยอ่าทั่วย่อย เป็นอาหารของจุลินทรีย์
เป็นยูเรียยูเรียน้ำเนาะ
ครับยูเรียน้ำครับ
น้ำสิบลิตรน้ำตาลลิตรครึ่ง
ครับ
แล้วนมเหรอครับนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวสองขวดใหญ่ครับ
นมเปรี้ยวสองขวดใหญ่เนี่ยนะ
หมดเลยยี่สิบห้าบาท
ก็ประมาณจากจากซีซี
ใหญ่กว่านี้ก็มีนะ
ตัวนี้สี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
เราเราต้องปริมาณด้วย
ครับมันเกือบลิตรนะครับ
ประมาณแปดร้อยซีซีเหรอ
ประมาณแปดร้อยครับ
ต้องใส่สองขวด
ครับ
ถั่วก็ใส่ด้วยเป็นถั่ว
ถั่วเดี๋ยวใส่ที่หลังครับเดี๋ยวคนตัวนี้ให้เข้ากันก่อน
แต่มีขวดน้อยกว่านี้จะต้องใส่หลายขวดกว่าขวดนี้อีก
นี่ครับ
บ่ก็เอาเงินถามปริมาณขวดนี่ล่ะอย่า
ถั่วนะครับ
วันไหนจริงมาผมบัวเลย
ขอแค่เป็นพืชตระกูลถั่วใช้ได้หมดครับ
เออ
ถั่วเหลือง
ฟอสฟอรัสสูง อันนั้นครับ
ถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่วอะไรได้หมด
อันอันถั่วลิสงมันจะหลายปานใด
หนึ่งกิโลครับ
ต้องงอกได้บ่ครับ
ตามบ่เนี่ยนะ
ไม่ต้องดำครับ
ใส่เลย
ใส่เลยครับ
มันจะใส่เอง
มันจะย่อยสลายครับ ครับ
แล้วแล้วถั่วเนี่ยถั่วเขียวเนี่ย
ถั่วเหลืองถั่วเขียวได้หมดครับ
ถั่วเหลือง
เหลือง ครับ
ถั่วเหลือง
ได้หมดครับ
นอกจากถั่วงอกกันเลยจ้ะ
จะใส่ ถั่วงอกก็ยังได้แต่ว่า
หมูได้อีก
แต่ว่ามันอ่าธาตุอ่าฟอสฟอรัสมันจะน้อย
ถั่วงอกเขาต้องเป็นถั่วถั่วเขียว
ครับ
สูตรนี้ช่วยอะไร
มันมันจะบ่หล่นถังเดียว
อ่าบำรุง ราก บำรุงอ่าให้ให้แตกอ่าแตกรากแล้วก็แตกยอดใหม่
เดือนนึงใช่เลยครับ
ทำแล้วกี่วัน
ยี่สิบวันครับใช้ได้เลย
มันสิบ่หล่นดีพี่อันนี้ใช่บ่
เทใส่ก้อนก็ได้เทใส่ก้อนก็ได้
อ๋อต้องตักใส่บัดนี้เสียดายของนี่ค่ะเดี๋ยวมันเหี่ยปาก
ตักใส่ก้อนก็ได้ อะไรนะ
ไปเอาขันขัน
ใส่ใส่ถุงเลยครับ
เดี๋ยวเสียยศเขามีเขามีเหตุผลว่าทำไมต้องใส่
อ่า
ทำไมถึงต้องใส่ไหล่ะครับ เพราะว่าเกษตร ที่เขาบอกว่าเกษตรอินทรีย์ ทำทำไมส่งต่างประเทศไม่ได้ มันจะมีสารตกค้างครับ
อืม
เพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะมิโนมันจะไปย่อยสลาย
บัดนี้
อ่าผิวของที่เคลือบอ่าพวก พลาสติกนะครับ
พลาสติกนะ อืม
เขาใส่ในไหได้เลยเออมันก็บ่หล่น
ได้ครับ
ครับขั้นตอนเลย
บ่แม่นบัดนี้เขาเอาตัวนี้ไปเขาไปคนในหั่น
ได้บ่เป็นหยังครับมันบ่เป็นหยังครับขั้นตอนนี้แล้วมันมันบ่ได้มันบ่ได้หลาย
พอพอมันบ่ร้อยแล้วล่ะมันบ่แตกขยายแล้วเนาะ
บ่
มันเป็นเม็ดเนาะ
มันมันสิเหี่ยเด้มันสิเหี่ยเด้
มันเป็นยัง
เออเออเออประหยัดน้ำประหยัด
โอ้โอ้แต่แต่บางเหี่ยอยู่โอ้ยเหี่ย
ใหญ่ครับใหญ่
ไง
มันใหญ่ใหญ่ลงบ่ได้
เออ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 
ปลาเราเก่ง
ตายานะตายาเป็นทาง
ปกติสิใส่ถังใหญ่แหละครับ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนต่อยี่สิบลิตรครับ
ผสม
สอนแกงเขาบ่
ครับ
เขียนใส่กระดาษไว้นะครับเด้อ
อัน
ห้ามลืม
ขันหลายก็นั่นดิ
แม่นลืมแท้
หลายก็นั่นก็มันอยากออกใบร่วงหลายกว่าครับ
ผลเสีย
บ่ลืมดอกอาศัยเอาตัวนี้
เอาบ่ได้เบิ่งซ้ำแล้วแล้ว
อืม
แซ่ติทั่ว
ได้แล้ว
ตัวใส่แล้วใส่ลงได้เลย
ใส่ในไห
ใส่ในให้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาค้นในให้อีกทีหนึ่ง
ทั่วอันทั่วลิสงกับทั่วหยังทั่ว
ถั่วลิสงก็ได้ถั่ว
มันถั่วเหลือง
ตัวตัวเหลือง
ขอเป็นตระกูลถั่วครับ ได้เบิร์ดครับ
ถั่วเหลืองถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองก็ดีถั่ว
ตัวงอกอะไร
ถั่วเหลืองครึ่งโลเลยน่ะ
ครับ
เขาก็ได้ใส่แบบนี้บ่คนก่อนติ
ถั่วลิสงโปรตีนเยอะ
ครับ
อ๋ออย่างเดียว
มันหล่นมันหล่น ยกขึ้นสูงๆจักหน่อย
ประมาณเท่าไหร่
อันไหนครับ
ใช้เวลาเสียสลาย
ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบมื้อใส่ได้เลย
ใช้กองใช้ได้เลยครับ
อ๋อเป็นยูเรียน้ำ
กองเอามา
หนังจีนนะเวลาเขาใช้ไหพวกจอมยุทธเซียนฝีมือ
เขาอุ้มมือเดียวนะ
<laughs>
อันนี้ก็เลย
ว่าล่ะ
เขาอุ้มมือเดียวเองเนาะ
ไม่มันไม่แตก
เห็นไหมครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้
ตั้งไป
มือลูบไป
เติมน้ำได้
มันมันละลายนะ
ใส่เลยบ่ต้องเติมน้ำขวดนึง
เดี๋ยวถ้าไม่ไม่เกินสามวันมันก็ยุ่ยหมดแล้ว
อืม
สามมือบ่ครับ
สามสี่วันก็ยุ่ย
ใช่ครับ ถั่วเหลืองย่อยง่ายกว่า
อันนี้ทั่วยังทั่วทั่วเขียว
เฮ็ดแห้งไหนไอ้ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองนี่ถั่วเหลือง
ทั่วเหลือง
เหียเบิด
กสิกรรม
ใช่ครับแต่ทำตามหลักกสิกรรมโดยตรงครับ
ง่ายๆ ทำง่ายๆง่ายๆไม่มีอะไร
ยูเรียปกติยูเรียมัน
ไปขีดเขาขีดหยังนี่สิบ่
ยู
ได้ได้ได้เลยครับ นี่ดีครับเห็นว่าเนี่ยครับ
ยูเรีย
คนให้เข้ากันนะ
จะได้ซื้อ
แล้ว
ปกติต้องใช้สับปะรดเหรอ
โอ่ง จะได้ซื้อโอ่งน้อยสักหน่อย
โดยปกติต้องใช้สับปะรดนะครับ
ครับมันจะอะมิโนมันจะเยอะกว่านมเปรี้ยวกรดอะมิโนมันจะเยอะกว่ามันจะย่อยสลายเร็วกว่าครับ
อืม
จะใส่ลูกจะใส่สับปะรดแทนเท่าไหร่จะใส่
สับปะรดเด้ถ้าสับปะรดถ้ามันเป็นลูกเขาจะทำแบบไหน
ประมาณเอาลูกเดียวพอแล้ว
บ่ลูกเดียวละเขา
สูตรนี้
ซับซับ
สับสับมันบ่
สับครับสับสับทั้งเปลือกเลยครับทั้งแกนทั้งเนี่ยครับ
อืม อืมอืม
บอตั้งแต่อันที่อยู่ส่วนขวนกับอ่าปลายมันจุกมันว่าวครับ
จุกจุกจุก
คือเปล่า
อ๋อ
เอาจุกไว้ปลูก
ทั้งห้าบ่คือบ่ทั้งห้ารถทั้งห้าหมายถึง
ทั้งห้า
โอ้ทั้งห้า
สับปะรดทั้งห้า
ได้หมดแล้วครับแต่ว่ามันย่อยสลายยากถ้าเขา
ห้า
ยาก
ที่ใส่เร็วไหมครับมัน
โอ
ยากไหมเนี่
้
น่ะ
ยยากไหมเนี่ย
อันนี้กำหนดยี่สิบ
เรียบร้อยแล้วเด้ครับ
เอา
มื้อ
เนื้อเอา
ซ้ำเนี่ย
ครับมีแค่นี้นะ
เนื้อเนื้อ
แล้ววันนี้เขาไปเก็บไว้แบบไหน
เสร็จแล้ว
เอาเขาตั้งไว้นี่แหละครับแต่งตั้งไว้ผมเลยครับ
ฝาฝาปิดบ่ฝาปิดบ่
ต่อได้ปิดบ่
ปิดนิดหน่อยครับบ่บ่ต้องหาตาปิดสนิทเลยครับ
อ๋อ
ที่
โอ
มันจุลินทรีย์มันมีชีวิต
้
อ่าอ่าอะไร
ให้อากาศถ่ายเท
จุลินทรีย์มันเดินได้ครับ
ถ้า ถ้า
อากาศถ่ายเท
เติมลงอีกเดี๋ยวการ
ถ้าสมมติ
บอครับบอเอาแค่นี้ครับ
เติมซ้ำนี่กันมั้ย
ถ้าสมมติ
ซ้ำนี่พอ
อ่ะ
ว่าจังสี่ เขาเอากระกระโปรงผ้าหรือกระลาเผาใส่ก็ได้
ได้ครับ
ชิมกันนะชิมกันนะ
ปิดปาก ชิมดูเอาดูดเลย
เอามานี่สูตรการใช้งานหลังจากครบกำหนดยี่สิบวันหรือเดือน
โอ้หืนเลยว่ะ
ก็ไป
หนึ่ง
ผสมน้ำฉีดยี่
อัตรา
ยี่สิบลิตร
ตอนหนึ่ง
ต่อหนึ่งช้อนแกง
ต่อหนึ่งช้อน
โอ้
แกง
ต้องต้องประหยัด
ครับ
เหมือนกันนะ
มันมันมันประหยัดคล้ายๆกันกับอ่าเนี่ย
เขาก็คือสอนแกงอะนะถ้าบอกภาษาไทยก็คือช้อนโต๊ะเนาะ
มันก็คล้ายๆกันกับ
อันนี้คือ
อ่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันคล้ายๆกันครับ
น้ำส้มขวดไม้ ครับ
มันเหมือนกันแหละช่วยย่อยสลายกันทั้งนั้นเลยครับ
อืมแต่ว่าอันนี้มันมีการป้องกันแมลงด้วยนะ
แต่นี้
ครับแต่นี่
อันนี้มันบ่เข้ม
แต่
แต่นี่มันก็ป้องกันแมลงครับ
ข้น อันนี้คือมันบ่เข้มข้นเท่านั้นบ่
อืม
อันนี้เข้มข้นครับ
เข้มข้นคนละสูตร
บ่นั่นไหม
เวลาไปขีด
ตัวเนี่ย
บวกกับ
แม่น
โอ้อันนั้นมัน
น้ำส้ม
ที่เขาผสม
กากน้ำตาล
ควันไม้ได้ปะ
นะที่เขา
กาก
ได้ครับ
ผสมกากน้ำตาลนะ
น้ำตาล อันนั้นกากน้ำตาลอันนี้
เพราะว่า
ได้หนึ่งบวกหนึ่งได้
มันส้มคนไม้
เออ
ครับ
คนละอย่างกัน
หนึ่งบวกหนึ่ง
ได้ครับ
อืม
อืม
พอกันมาแรงมาได้ตัวนะ
ใช่ครับ
อืมใช้ได้ผสมกันได้
ใบใบหยิก
เอาลอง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 ดมมึงดูครับ
เดี๋ยวหันมาใส่ใบหยิก
ดมดมดูบ่ดมดู
ลองมึงดมดมมึงดูสูตรวันนี้คือหลายเดือนแล้วเด้
ทำน้ำส้มป่ะเนี่ย
อืม
น้ำส้มควันไม้เด้ครับ
หอมหอมปะ
เออพะนะ
หอมปะ
ชิมก็ได้ครับ
ชิมดู
ครับ แต่กินเดียวกันแล้วก่อนอยู่นะ
ตัวนี้เขาแล้วมันสินุ่มขึ้นไหม
มันจะเป็นยังครับ
เนี่ย
ก็อยากจะหนึ่งป้องกันแมลงด้วยแล้วก็
ครับ
ไม่นี่มันบอก
บำรุงดินด้วย
ครับ
ต้องใช้สองอย่างผสมกันเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ยิ่งมาแตกดิ
โอเค
ยิ่งมาแตก
ดีดีดีครับ
เอาไว้ใช้
รูปด้านนี้มัน
เห็นว่าครับ
ตอน
แตกเลยยิ่งบ่ออกเลย
มันบ่ได้ยากเฮ็ดนี่ยังที่เฮ็ดง่ายๆครับทำอะไรที่มันง่ายๆถามว่าลดปุ๋ยได้เท่าไหร่ทำแค่นี้ครับลดปุ๋ยได้เป็นตันครับ
นี้คือ การทำ ปุ๋ยยูเรีย โอ้เป็นตันนะครับ
ลดปุ๋ยเคมีได้เป็นตัน
มันได้
ปุ๋ยยูเรียน้ำนะครับนี่นี่คือการทำปุ๋ยยูเรียน้ำ
ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฉีดแล้วผมแล้วเพราะว่าผมทำแล้ว
เราเห็นมึง
ครับ ผมเห็น
สุดยอดถึงการประหยัด
ที่ใช้คือเอามาผสมน้ำ
ถ้า บ่ถ้าเฮาอยากรู้จักว่ามันได้หรือบ่ได้เฮาต้องลอง
ครับ ผสมน้ำละลายกากน้ำตาลหรือถ้าไม่มีน้ำตาลเออไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายแดง
อะไร
ไอ้ไม่
โลนึงติ
ไอ้ไอ้อันนี้คือเราส่วนผสม
กินหนึ่งกิโลครับ
เออ
เราครบแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้วิธีใช้ก็คือ อันนี้ช้อนเออน้ำต่อน้ำเท่าไหร่
เอาไปละลายน้ำ
น้ำยี่สิบลิตรครับ
น้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรกับขนาด
ต่อลิตรเท่าไหร่
กระปิดหนึ่งนะกระถางหนึ่งนะ
หนึ่งช้อน
ช้อนโต๊ะอ่ะ
ถ้าใช้กับพวกอ้อยพวกอะเราใช้สองช้อนพวกอะไรได้แต่ข้าวไม่แนะนำให้ใช้ช้อนเดียวแค่นั้น
ช้อนเดียวเท่านั้นถ้าเกินไป
เป็นเป็นเป็นพริกเป็นตัว
มันตายดิ
ครับใช่ครับ
กระซัง
มันจะตาย
ใช้ใช้ฉีด
ถ้าเฮาใส่หลายกว่านั้นมันสิแห้งผดติฮะ
มันจะลวก
ฉีดยาให้มีแดดครับเช้าหรือเย็นเช้าหรือเย็นครับ
อืม อ
ฉีดทางใบ
ครับให้ทางใบครับ
ืมฉีดทางใบเข้าทางใบนะ
เป็นปุ๋ยใบ
ปกติมันเข้าทางลากบ่เข้าได้บ่
ฮะ
มันซึม
คือให้ทั้งใบเรามันจะไปอ่าทรงมันจะดึงลงไปใส่เองครับ
มันมันน่าจะบ่ดึงลงหรือฮะ มันสิบ่ดึงลงข้างล่างดิ
อืม ดึงลงไปใส่เอง
เพราะว่ามันกิน
มันดึงดึงมันดึงไปเก็บสะสมอยู่แล้วครับพวกรากพวก
เออเพราะว่ามันเปิดปากไว้เนาะตอนเขา
แอน
เอาใบก็ละ
ขีดมันเปิดปากกินมันต้องลงล่างดิ
มันเป็นคล้ายๆกรดอะมิโนนะ
อ่ากรดอะมิโนครับ
ต้องลง
มันกรดอะมิโนโดยตรงนะครับ
บ่เขาต้องลองเขาบ่ลองเขาบ่รู้